เอาเด้อจ้ะกินข้าวต้มนำกัน สี ออกเป็นสีม่วงๆนะคะ เพราะใส่มันตัวนี้เยอะเกินไป มันเป็น มันหวานญี่ปุ่นนะคะ สีม่วง หั่นตอนต้มจ้ะ มันเป็นสีแบบนี้ อืมแซ่บ แต่มันตัวนี้อะจ้ะ อันนี้เวฟสามสิบนาที ไม่จะกินเป็น อาหารว่าง อาหารว่างของนาง มันหวานเติมเข้าไปแล้ว มันเป็นรสชาติยังไง มันก็แซ่บเลยจ้ะ ใส่แครอท แต่มันหวาน ขาว แล้วก็ ส้ม มันสามสี แล้วก็ใส่แครอท อืม แครอทม่วงๆ แล้วก็ใส่เห็ดติมิกิ นี่เห็ด ห้าแล้ว ห้าชนิด แล้วตามด้วยกะหล่ำ หก แล้วก็เหมือนสาหร่ายวากาเมะ <laughs> มันคือผักชายาสาหร่ายวากาเมะของเธอ เชื่อจะเลิศดูนะคะ ผักชายาเขาเรียกว่า คะน้าเม็กซิกัน คะน้าเม็กซิโก หรือต้นผงชูรส มีหลากหลายชื่อนะคะ เด็ดมาใหม่ๆมันจะเป็นยางสีขาว เราต้องล้างยางนั้น แล้วก็ทำปรุงให้สุกนะคะ เพราะว่าในในยางของเขามันจะมีสารไซยาไนด์ทำให้ ระบบขับถ่าย ถ้าทำไม่สุกมันจะอาจจะท้องร่วงได้ บางคนบอกว่ากินสดๆอาจจะปากเจิกหรือคันนะคะ แต่ถ้าทำสุกๆแล้วมันก็จะอร่อยค่ะ รสชาติของคะน้าชยามันเป็นยังไง มันก็เหมือนคะน้าชยาค่ะ เอาไปทำอะไรได้มั่ง ทำแทนผงชูรสได้ แล้วก็เอาไปเป็นชาคะน้าชยาได้ แล้วก็ เอาไปเป็น ทำได้หลากหลายลวกกินกับส้มตำกับมาม่า หรือทำราดหน้า ทำแกงเลียง ถ้าต้นของเขาตาย เขาก็จะกลายเป็น มีเห็ดแครงเกิดขึ้น แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ คุณจะมีเห็ดกินสองชนิดค่ะ แต่คุณต้องรีบไปเก็บนะคะ ถ้าคุณไปเก็บช้า เห็ดแครงนั้นก็แก่แข็ง